สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ มาตัดบ้านตนเองนะครับบ้าน นี่ต้นกระท้อนนะครับคุณผู้ชม เพราะว่า ต้นกระท้อนเนี่ยมันเสียอย่างครับ ถ้าเราไม่ห่อลูกผมไม่ได้กินนะครับ อันนี้ก็มีต้นอะโวคาโดมาขึ้นแทรกตรงนี้นะคุณผู้ชมไปดูอะโวคาโดมาแทรก แอบแอบกันนะครับ ผมก็อยากจะเห็นต้นอะโวคาโดมันออกลูกบ้างนะครับ ต้อง ตัดกิ่งต้นกระท้อนนะคุณผู้ชมเอาออกบ้าง ปีนี้เผื่อจะได้กินต้น อะโวคาโดนะครับ พันธุ์เขาเรียกมันพันธุ์มันลูกยาวๆนะครับ คุณผู้ชมมาดูกิ่งไม้แบบนี้นะครับคุณผู้ชม เราใช้เลยโซ่ไฟฟ้าแบบนี้นะคุณผู้ชมราคาเขาก็ไม่แพงนะ934 บาทนะครับผมซื้อมาปี มีนาปี66นะครับ2 ปีเนาะ ใช้ได้ดีนะคุณผู้ชม ถ้าที่ไหนมันไม่มี ถ้าที่ไหนมีไฟฟ้านี่ไอตัวนี้ผ่านนะคุณผู้ชม บาร์ของเขาก็ 11.5 นิ้วนะคุณผู้ชมมาดู เขาทำงานดีมากเขาอึดมากนะคุณผู้ชมเผลอๆนี่ถ้ามีไฟฟ้าใช้นี่ เรามือสมัครเล่นไม่ใช่มืออาชีพนะใช้ในบ้านนี่ เผลอๆไอ้เครื่องยนต์ที่ซื้อน้ำมันนี่สู้เขาไม่ได้นะคุณผู้ชมเจ้าตัวนี้นะ มันไม่งองแงท่านเนี่ย ความงองแงเขาไม่มีนะครับคุณผู้ชมมาดูนะครับว่าเขาทำงานอึดหรือเปล่านะคุณผู้ชมมาดูนะครับ เพราะผมใช้มางานมานี่2 ปีก็ถือว่า ผมให้คะแนนเขา 90% เลยครับ ถ้าที่ไหนมีไฟฟ้าใช้เนี่ยนะครับ ไฟฟ้าเข้าถึงนี่ เขาเป็นพระเอกเลยนะครับคุณผู้ชม เลยโซ่โยนในสู้แทบจะไม่ได้นะครับคุณผู้ชม แบบนี้นะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคุณผู้ชม ลองซื้อไปใช้ดูครับใน Lazada ราคาเขาก็ไม่ถึงพันนะพันมีทอนนะครับ ถือว่า ใช้งานได้ดีนะคุณผู้ชม คลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ